และในช่วงหน้าอีกสักครู่เดียวครับเราจะเข้าสู่ในช่วงของการจับรางวัล Lucky Draw ภายในงานของเรานะครับในช่วงหน้าไม่นานเกินรอเราจะมีของรางวัลให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นกันประกอบไปด้วยสมาร์ทวอทช์ไมโครเวฟหม้อหุงข้าวเครื่องดูดฝุ่นทีวีสามสิบสองนิ้วตู้เย็นสองประตูและทีวีขนาดห้าสิบห้านิ้วครับขอให้ทุกท่านอยู่ภายในงานของเราและสำหรับในช่วงนี้เวทีด้านนอกมีอีกหนึ่งศิลปินครับน้องต้นข้าวอาสยามครับเวทีด้านนอกนะครับใครที่อยากจะไปฟังศิลปินสาวสวยจากค่ายอาสยามนะครับเวทีด้านนอกของเรานะครับสามารถที่จะแวะไปชมกันได้ด้านนอกเราก็มีเก้าอี้นะครับพื้นที่ว่างให้กับทุกท่านสามารถไปนั่งนะฮะรับลมชมวิวฟังเพลงเพราะๆภายในงานของเรากันได้นะครับก็แบ่งเป็นโซนนอกและโซนด้านในด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือความพิเศษภายในงานของเราที่หยิบยกนำมาฝากสำหรับทุกๆท่านกันถึงที่นี่และก็ที่สำคัญสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจัดโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทองขอบคุณทั้งหกจังหวัดกลุ่มภาคกลางตอนบนด้วยนะครับที่ได้ยกขนทัพสินค้าดีผลิตภัณฑ์เด่นมามากมายกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบูธหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้านะครับและในช่วงนี้เชื่อว่าหลากหลายท่านเลยนะครับที่ได้มีการหย่อนคูปองลงในกล่องภายในงานเรียนเชิญนั่งรอด้านหน้าเวทีครับเนื่องจากว่าอีกสักครู่เดียวนี้จะนำพาทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของการลุ้นรับของรางวัล
แม่รอถ่ายรูปนะคะ ว้าแถวยาวมากนะคะแม่ แถวยาวมาก แม่แถวอยู่นี่
แม่คะต่อแถวนะคะ เรียบร้อยค่ะเดินออกเลยค่ะแม่ค่ะ
แม่ตรงนี้แม่ก็เดินออกนะไอไอเอ เรียบร้อยค่ะ ออกเลยค่ะแม่ค่ะ
แม่แม่
มามามา ทางนี้เขาจะเดินออกเดี๋ยวจะขวางทางเขา อ่าค่ะค่ะมันบังทางออกเขา
เดินออกข้างหน้าได้เลยค่ะแม่
เดินออกข้างหน้าเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะ คุณยายมีกับมีโทรศัพท์ไหมคะ
จะได้ไม่บังทางแม่ไปอยู่ข้างโน้น แม่ก็ถ่ายให้
อ๋อโอเค
รูปแม่ถ่ายรูปหน่อย เอาแม่หันหน้ามาแม่หันหน้ามาโอ๊ยปัจจัยปัจจัยเลยนอนหลับแล้ววันเนี้ย แม่แม่วางนี้ก็ได้แม่ออกนี่เลยออกนี่เลย
เอะถ่ายไม่จะถือให้
เรียบร้อยค่ะ ไฟเยอะจังอะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะแม่ลินจ๋าไม่ต้องก็ได้ค่ะแม่ลินขาไม่ต้องก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะออกเลยค่ะแม่ค่ะ เฮ้ยวันนี้ตุ๊กไม่อยู่จัดแถวนี่วะ เรียบร้อยค่ะผอจัดแทน เรียบร้อยค่ะ แม่จ๋าถอยหลังเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะถอยหลังเลยค่ะแม่ เรียบร้อยค่ะถอยหลังเลยค่ะแม่ค่ะ เรียบร้อยค่ะถอยหลังเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ แม่ดูไหนอะดูหนู
ดูหนู มาดูไฟทำไม แม่เล็งไฟทำไมเนี่ย
บางเดินมาตรง
เรียบร้อยค่ะ
สไลเดอร์ยักษ์ใหญ่ๆเดี๋ยวให้เอาของไปเก็บก่อนพอดีเกดถ่ายคลิป
ได้ไหมจ๊ะแม่
ได้ได้ จุ๋มถอยหลังเลยนะคะแม่แม่มา
เรียบร้อยค่ะ
แม่ก็เลย
เรียบร้อยค่ะ แม่รู้จักหนูเนาะ เรียบร้อยค่ะ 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 นี่ถ้าใกล้เดี๋ยวบอก เดี๋ยวถ้าใกล้เดี๋ยวบอก พี่เอกเจ็ดคน
ชาติเลยนะ
เรียบร้อยค่ะฝากฝากใครถึง
เธอถ้าเกิดเห็นนายญาติบอกว่าบางเจ้าของก็ส่ง
เรียบร้อยค่ะ
เอาของ รอเร็วๆเข้ารอ
โอ้ยหนุ่มรอ เรียบร้อยค่ะ
เอ้ยไม่แอลไม่แอลไม่แอล ว่าจะไม่ทันใจไปก่อน เออฮายาตบางก็จะมาเอาของนะฮายาต
เรียบร้อยค่ะ
ฮายาตฮายาตฮายาตบางก็จะมาเอาของตรงบอลลูนอ่ะ
แม่จ๋าเข้าแถวนะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
มันเดินมาตรงบอลลูนแม่แถวอยู่ด้านโน้นค่ะแม่ทางนี้ทางออก
เรียบร้อยค่ะ
ด้านนี้ด้านออกนะแม่
ไม่ไปไหนอะ
แม่แม่มุดทางไปไหนนะ
<laughs>
บางก็จะเดินมาตรงบอลลูนเออไปยืนดูนี่โทรหาแกเมื่อกี้
เรียบร้อยค่ะ จ้า
บอกให้บางมาตรงบอลลูนไปยืนดู
เรียบร้อยค่ะ
โทรหามันอ่ะ ตรงบอลลูนน่ะบอลลูนสูงอ่ะ
บ้านลม บอลลูน
บ้านลมใหญ่ ลองมองดูบอกให้บางมาแถวโน้นจะได้หากันง่าย
กล้องนี้ครับ พี่นุ้ยมาแล้วพี่นุ้ย เรียบร้อยค่ะ
ถือไอติมอันกำลังหิวอยู่ อ๋อให้เลยอัน
นะคะ เรียบร้อยค่ะ
อ้าวไม่พี่
ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดีเนาะ
เอาเดี๋ยวนะคะ เอาไงคะแม่ โอเคหนึ่งสองสาม ไอติมละลายแล้วแม่ <laughs> เรียบร้อยค่ะ หมดยังคะแม่ เรียบร้อยค่ะ
อ่าอ่าไปน้อยก่อนก็ได้ไปน้อยก่อนไปน้อยไปก่อนเลย
เรียบร้อยค่ะ หมดแล้ว เย้
เอาอีกรอบไหม
เราอะเราอะ เรียบร้อยค่ะ
อ่า
ไม่ถ่ายหนูไม่ถ่ายค่ะ
ต้นอ่ะต้นมาด้วยเหรอ
อย่าเพิ่งลดอย่าเพิ่งลด
เออเห็นเห็นให้ยก
แน่ใจนะ
เราก็ถ่ายแล้ว อะไรล่ะ
เดี๋ยวนะคะมาคุณลูกค้ามา แม่แม่แม่ถอยนิด
นาเดินไปด้านโน้นดีกว่า
โอเค
ซื้อสปอร์ตซื้อสปอร์ตไลท์มาเพื่อการนี้
แม่แม่จ๋านี่ค่ะแม่
แม่ทางกล้องนี้จ้ะ
แม่แม่แม่
แม่กล้องนี้จ้ะ
จ้าจ้าจ้าดีจ้า
พอยัง
ดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ อ่าเดินทางปลอดภัยครับเป็นหน้าสว่างจัง แม่แม่ส่งลูกชายตั้งแถวเรียบร้อย
หล่อมากเลยลูกถ่ายรูป นิ้วหล่อมาก
รอรอทุกวันเลย ไปแล้วค่ะ
สวัสดีแจ็คสันหวังสวัสดีแจ็คสันหวัง
แจ็คสิ้นหวัง
สิ้นหวังเหรอ
แจ็คสิ้นหวัง คู่แข่งแจ็คสันหวัง
ครูเกตฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าไรอันรอส่งแม่
เราส่งแม่ ส่งไปไหน
แต่แม่รอส่งลูก ไม่ฝันกลับกัน
เรียนต่อเลย ไหนๆก็เครียดเรียนต่อเลย
แม่แม่ส่งลูกชายนะคะ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไรอันก่อน
แม่ตั้งแถวส่งลูกชายค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้นะ
ตอนนี้แม่แม่ส่งลูกชายเสร็จแล้วก็เตรียมเดินทางกลับที่พักกันนะคะ วันนี้รถตู้บางกะปิมาสามคัน ค่ะสวัสดีค่ะ หารถตู้กันแล้วค่ะ